กราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี กุมารทอง เมืองพะเยาทุกทุกท่านนะครับ ผมมาพบกันอีกเช่นเคยครับ ยามเย็นอากาศดีฝนตกชุ่มฉ่ำในวันนี้นะครับ วันนี้ยามเย็นนะครับนำพระสมเด็จสวยๆครับเอามาฝากพี่พี่ เอฟ ซี อีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับ ผมก็เบอร์เก่าเบอร์เดิมครับ ศูนย์หกสี่ เจ็ดห้าหก หนึ่งหนึ่งหกเก้า นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ เพียงแค่ท่าน นำเบอร์โทรนะครับไปค้นหาในไลน์นะครับในไลน์พิมพ์เบอร์โทรเข้าไปหรือเมมชื่อก็ได้นะครับไลน์ผมก็จะเด้งขึ้นมานะครับโทรมาสอบถามถามไถ่พูดคุยกันได้นะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับยินดีรับทุกสายนะครับเพราะว่าพระทุกองค์ที่ลงไปนะครับก็ ดูกันให้ชอบนะครับดูกันแค่ชอบนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เป็นเซียนนะครับเป็นพ่อค้านะครับต้องทำความเข้าใจไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับพี่ๆถูกใจค่อยซื้อนะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผมมาชมองค์แรกชิ้นแรกกันเลยแล้วกันนะครับวันนี้สมเด็จสวยๆล้วนๆเลยนะครับสมเด็จสวยๆล้วนๆเลยนะครับเป็นพระสมเด็จพร้อมตลับเงินนะครับพร้อมตลับเงินนะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งครับผมเป็นสมเด็จลงรักนะฮะลงรักเป็นวัดระฆังลงรักเก่าๆเลยนะครับองค์นี้ฮะพร้อมตลับเงินนะครับองค์นี้เป็นตลับเงินชุบทองนะครับอ่าเป็นตลับเงินชุบทองสวยๆเลยนะครับ อ่านี่ครับผม ลงรักเก่าๆปึ๊กๆเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะข้างในให้พี่ๆดูกันนะครับ อ่านี่ครับผม รักเก่านะครับรักเก่าหนาเลยนะครับรักเก่าหนาเลยนะครับ องค์นี้เนื้อสวยด้วยนะครับองค์เนื้อสวยนะครับแต่ว่าพูดถึงสภาพใช้หน่อยครับสภาพใช้หน่อยนะครับแต่ว่าเนื้อเก่าปึ๊กเลยนะครับเนื้อเก่าปึ๊กเลยนะครับจงจุดโดนสัมผัสตรงนี้ฮะนี่ครับผมมันเลยนะฮะ ดูรักนะครับรักเก่าร้อยปีเลยนะครับแบบนี้ฮะมีเศษรักเศษทองนะครับมีเศษรักเศษทองนะครับ ทั่วองค์พระเลยนะครับนี่ครับมีให้เห็นนะครับ ด้านในมีมวลสารนะครับด้านข้างมีรอยปีรอยแยกรอยลานของเนื้อพระแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะ ดูรักเก่าๆปึ๊กๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนะครับ เผื่อองค์นี้นะครับถูกตาถูกใจพี่ท่านใดนะครับองค์นี้นะครับผมเปิดพร้อมตลับนะครับเป็นตลับเงินนะครับเป็นตลับเงินเปิดไว้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับเปิดไว้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถูกใจแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หก เก้า นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับวันนี้มีให้เลือกชมสิบกว่าองค์นะครับสิบกว่าองค์นะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งครับผมอ่ะตลับเงินนะครับต่อไปองค์ที่สองครับนี่ก็เป็นตลับเงินนะครับชุบทองสวยๆเลยนะครับนี่ฮะตลับใบนี้หนานะครับตลับใบนี้หนานะครับ พระเป็นพระวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับองค์นี้นะฮะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ดูนะครับ นะครับผม อ่านี่ฮะ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ทรงพิมพ์ทรงดีครับเนื้อหามวลสารหนึกๆนุ่มๆแห้งๆแบบนี้เลยนะครับ หนึกๆนุ่มๆแห้งๆนะครับด้านหน้ามีลงรักบางๆนะครับอ่าด้านหน้ามีลงรักบางๆเนื้อจะออกแกร่งๆนะครับ เนื้อจะออกแกร่งๆนะครับนี่ครับมีมวลสารเม็ดใหญ่ๆเลยนะครับด้านข้างมีรอยปีรอยแยกของพระแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะดูด้านหลังนะครับนะด้านหลังจะเรียบนะฮะด้านหลังจะเรียบนะครับส่องดูจะเห็นเม็ดมวลสารใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะพิมพ์ทรงดีนะครับพิมพ์ทรงดีนะครับ องค์นี้ก็สวยนะครับได้ฉากได้มิติดีนะครับ พิมพ์ลึกสวยงามนะครับนี่ครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์นี้นะครับเปิดพร้อมตลับเหมือนกันนะครับเปิดพร้อมตลับเหมือนกันนะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับพี่ๆนะครับนี่ฮะพร้อมตลับสวยๆแบบนี้เลยนะครับเอา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเหมือนกันนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับชุดนี้นะฮะ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับต่อไปองค์ที่สามครับผมต่อไปองค์ที่สามองค์นี้สวยเด็ดเลยนะครับตลับใบหนาๆครับนะตลับใบหนาๆองค์นี้เนื้อออกโซนขาวๆนะครับเนื้อออกโซนขาวๆนะครับนี่ฮะ ดูรอยปีรอยแยกนะครับนี่ดูเป็นธรรมชาติเลยนะครับองค์นี้ฮะ รอยปีรอยแยกดูเป็นธรรมชาติสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เม็ดมวลสารใหญ่ๆเลยขออนุญาตแกะให้ข้างในแกะดูข้างในนะครับแกะดูข้างในนะครับ พูดไวยังไงไม่ทันยังไงก็แอดไลน์มานะครับพี่ๆนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่งนะครับ ตลับหนานะครับใบนี้ฮะ องค์ที่สามตลับหนาเลยนะครับนี่ฮะ เป็นงานแกะมือนะครับงานแกะมือ นะครับตลับเงินแท้นะครับผม หนักนะครับตลับเงินหนักประมาณสักสองสามบาทได้ไหมฮะ นี่ครับผม องค์นี้เป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับสวยเลยนะครับองค์นี้ฮะองค์ที่สามนี่สวยมากเลยนะครับนี่ฮะดูด้านข้างนะครับ รอยปีกรอยแยกสวยๆเลยนะครับเนื้อแห้งๆนะฮะ เนื้อแห้งๆปึ๊กๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับผม นี่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างสวยจัดจ้านครับ ด้านข้างเนื้อหาสวยจัดจ้านเลยนะครับนี่ครับ อ่ะองค์นี้เปิดพร้อมตลับเหมือนกันนะครับ ถูกใจเอาไปเลยนะครับเปิดไว้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเหมือนกันนะครับพี่ๆนะครับ ตลับไปหนาๆนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมถูกใจแอดไลน์มานะครับ ต่อไปนะครับต่อไปองค์ที่สี่ อ่ะนี่ใส่ใส่แล้วใส่ตลับแล้วสวยนะครับใส่ตลับแล้วสวยตลับใบหนาเตอะเลยนะครับต่อไปองค์ที่สี่ครับผม อ่าองค์นี้ก็ออกเนื้อขาวๆนวลๆนะครับ นี่ครับผมออกเนื้อขาวๆนวลๆเลยนะฮะ อ่าซุ้มแขนลึกๆนะครับซุ้มแขนลึกๆซอกแขนลึกนะฮะนี่ฮะ ดูมวลสารสวยงามนะครับ เนื้อออกขาวนวลนะครับ องค์นี้นะฮะด้านหน้ามีเม็ด อ่ามวลสารใหญ่ๆเลยนะครับ องค์นี้จะเนื้อจะออกขาวนวลนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝานะครับ อ่านี่ครับผม อันนี้องค์ที่สี่นะครับพี่ๆนะครับ นี่ฮะ นี่ครับผม เนื้อสวยๆหนึกๆเลยนะครับ อ่ามีเศษมวลสารก้อนดินก้อนอิฐแบบนี้เลยนะฮะ ด้านหลังมีรอยปริรอยลานแบบนี้ฮะ รอยแยกนะครับ ส่องลงไปดูก็เหมือนจะมีคราบรักบางๆนะครับ อ่านี่ครับผม เนื้อออกขาวนวลนะครับองค์นี้นะฮะเนื้อออกขาวๆนวลๆเลยนะครับ อ่ะเปิดไว้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเหมือนกันนะครับองค์นี้ฮะ ตลับเงินชุดนี้เปิดไว้ หนึ่งหมื่นห้าพัน หมดเลยนะครับพี่ๆนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า ครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับนี่ฮะ ตลับหนาๆนะครับตลับหนาๆทั้งนั้นเลยนะครับ เนื้อหามวลสารดีๆครับ อ่าต่อไปองค์ที่ห้าครับผม องค์ที่ห้าองค์นี้จะเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมครับนี่ฮะ เนื้อหนึกๆเลยนะครับเนื้อหนึกๆมวลสารเยอะๆแบบนี้ฮะ เนื้อหนึกๆมวลสารเยอะๆแบบนี้ครับ เนื้อสวยนะครับพิมพ์ฐานแซมองค์นี้ฮะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะนะครับ ตลับเงินใบหนาๆครับผม อ่ะนี่ฮะ เงินแกะลายนะครับ จะ ขออนุญาตแกะดูข้างในกันนะครับ อ่า นี่ครับ อ่าองค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับผม องค์นี้พิมพ์ฐานแซมครับองค์ที่องค์ที่ห้านะครับนี่ฮะ องค์นี้มวลสารเยอะนะครับนี่ครับด้านหลังครับ รอยปริรอยแยกแบบนี้เลยนะครับ มวลสารเม็ดๆแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะด้านข้างนะครับ ด้านข้างสวยๆครับด้านข้างนะฮะ พิมพ์ฐานแซมนะครับผม ถูกตาต้องใจพี่ๆท่านใดก็ โทรมาสอบถามถามไถ่ได้นะครับเปิดไว้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อันนี้องค์ที่ห้านะครับ อันนี้องค์ที่ห้านะครับ ขออนุญาตต่อไปนะครับต่อไปองค์ที่หก องค์ที่หกก็เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับนี่ฮะ อ่าองค์นี้ก็สวยนะครับพิมพ์ฐานแซมนะฮะเป็นตลับเงินลงยาเหมือนกันนะครับนี่ฮะเป็นตลับเงินนะครับแต่ว่าลงยานะครับ อ่า เนื้อหาสวยจัดจ้านครับเนื้อแห้งๆนะครับองค์นี้ องค์นี้เนื้อจะออกแห้งๆหนึกๆนะครับ อันนี้องค์ที่หกนะครับองค์ที่หกครับผม
ลืมเหรอ
นี่ครับองค์ที่หกครับเนื้อสวยๆเลยนะครับ
พ่อ
นี่ครับผมพิมพ์ฐานแซมนะครับเนื้อแห้งๆแบบนี้เลยนะครับ เนื้อแห้งๆสวยๆแบบนี้ฮะอันนี้องค์ที่หกนะครับพี่ๆนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับนี่ครับ ราคาพูดคุยตกลงกันได้นะครับราคาเปิดนะครับราคาเปิดเปิดไว้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาททุกองค์เลยนะครับ นี่ฮะเนื้อสวยๆครับเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะครับแห้งๆปึ๊กๆเลยนะครับ อ่าชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์นะครับ ราคาสมเด็จนะครับก็อย่างว่านะครับเราก็ต้องเปิดเปิด เปิดเท่าไหร่ก็ได้นะครับ <laughs> เปิดเท่าไหร่ก็ได้นะครับแล้ว ราคามันไม่มีตายตัวนะครับก็ต้องอยู่ที่ความชอบนะครับ อยู่ที่ความชอบนะครับ ขายพระแถมตลับนะครับขายพระแถมตลับนะครับ บางคนถามว่าตลับขายไหมขายครับ ตลับขายใบละ เท่าพระเลยนะครับขายตลับแถมพระครับ หมื่นห้าพัน เหมือนกันนะครับ <laughs> หมื่นห้าพัน เหมือนกันนะครับ ซื้อพระแถมตลับครับอยากได้ตลับแถมพระ นะครับองค์ละ หมื่นห้าพัน ครับ อ่าต่อไปนะครับต่อไปองค์ที่เจ็ดนะครับองค์ที่เจ็ดองค์นี้เป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้ลงรักลงทองนะครับลงทักลงทองเนื้อสวยๆเลยนะครับ ออกหนึกนุ่มนะครับหนึกนุ่มเลยนะครับองค์นี้ฮะอันนี้องค์ที่เจ็ดนะครับผม นี่ครับ เนื้อสวยนะครับองค์นี้ฮะองค์นี้เนื้อสวยเหมือนกันนะครับอ่าลงรักปิดทองดูคลาสสิกดีนะครับ ลงรักปิดทองดูคลาสสิกนะครับ
เดินที่
นี่ครับผมอันนี้องค์ที่เจ็ดนะครับองค์ที่เจ็ดนะครับ พิมพ์ตรงเป็นแบบนี้เลยนะครับด้านข้างด้านหลัง ด้านหลังจะปาดเรียบๆนะครับด้านหลังจะปาดเรียบๆมีรอยอ่ารอยรอยปีรอยย่นของเนื้อของมวลสารแบบนี้เลยนะครับ ด้านข้างจะปาดเรียบๆฮะรักหนาๆครับรักหนาๆครับนี่ฮะ รักหนาๆเนื้อหนึกๆเลยนะครับ ดูนะครับรักหนาๆเนื้อหนึกๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ด้านข้างขอบข้างนะครับก็เกิดจากการ ซ้อนกันนะครับการกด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 ของพิมพ์นะ กดของพิมพ์นะครับบางทีบล็อก กดมือกดถลายอะไรออกไปบ้างนะครับ เส้นซุ้มกลมนะครับเป็นผ่าหวายแบบนี้เลยนะครับ อันนี้องค์ที่เจ็ดครับผมอันนี้องค์ที่เจ็ดครับสวยๆเลยครับพี่ๆนะครับอ่าหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับองค์ที่เจ็ดนะครับ มีหลายองค์นะครับวันนี้นะครับเอามานำเสนอนะครับถูกใจก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ อันนี้องค์ที่เจ็ดครับผมตลับเงินทุกใบนะครับตลับเงินทุกใบ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับต่อไปองค์ที่แปดครับ อ่าองค์ที่แปดองค์นี้ก็เนื้อสวยนะครับแตกลายงาเลยนะครับ องค์นี้เนื้อสวยออกแตกลายงานะครับเหมือนงาช้างนะฮะนี่ฮะ เนื้อหนึกหนึกนุ่มๆครับเนื้อหนึกหนึกนุ่มๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะ มีเศษรักเศษทองนะครับเนื้อหนึกๆฮะด้านข้างครับผม มีรอยปีรอยแยกแบบนี้เลยนะครับด้านหลังเนื้อออกอมน้ำตาลนะครับแก่ๆอมน้ำตาลแก่ๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ะเปิดพร้อมตลับเหมือนกันครับองค์นี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่ะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับบางองค์ก็ถ่ายศัตรูไว้นะครับมีรูปศัตรูถ่ายไว้นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับนี่ฮะ อันนี้องค์ที่แปดครับผม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับอ่าต่อไปนะครับต่อไปองค์ที่เก้าครับ ต่อไปองค์ที่เก้าครับองค์นี้วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อออกขาวนวลเลยนะครับองค์นี้ขาวนวลตาเลย นะครับนี่ฮะ นี่ครับผม เนื้อออกขาวๆนะมวลสารเยอะๆนะครับ มวลสารเยอะๆแบบนี้เลยนะครับ รอยปีรอยย่นนะฮะนี่ฮะ ดูรอยปีด้านข้างนี้ดูรอยแบบธรรมชาติมากนะครับนี่ฮะ ด้านข้างรอยปีเป็นธรรมชาติเลยนะครับ นี่ครับผม สวยๆทุกองค์เลยนะครับสวยทุกองค์เลยนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้ครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับอันนี้องค์ที่แปดนะครับอันนี้องค์อ่าองค์ที่ องค์ที่เก้านะครับพูดผิดองค์ที่เก้าครับอ่ะ เปิดไว้ หมื่นห้าพัน เหมือนกันนะครับพร้อมตลับ ตลับเงินสวยๆเลยนะครับ นี่ฮะ อ่ะเป็นตลับเงินลงยานะครับตลับเงินลงยานะครับ <coughs> ต่อไปนะครับต่อไปองค์ที่สิบ องค์ที่สิบองค์นี้ก็สวยนะครับ องค์นี้ก็สวยเลยนะครับเนื้อแห้งๆฮะ พระสมเด็จชุดนี้อ่าถือว่าเนื้อแห้งนะฮะ เนื้อแห้งนะครับ แต่ส่องลงไปนี่ก็จะมีความหนึกนะ นี่ครับดูเป็นธรรมชาตินะครับ ด้านหลังครับผมนี่ฮะ ดูเม็ดมวลสารใหญ่ๆแบบนี้เลยนี่ขอบข้างนะครับ ได้ซุ้มได้ฉากได้มิติแบบนี้ฮะ นะครับ สวยๆครับองค์นี้พิมพ์ทรงดีนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบนะครับพิมพ์ทรงดีเหมือนกันนะครับพิมพ์ทรงดี นี่ฮะ สวยๆปึ๊กๆเลยนะครับ สวยๆปึ๊กๆเลยนะครับ องค์นี้ก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวรายการต่อไป องค์ที่สิบเอ็ดครับมีอยู่สิบเอ็ดองค์นะครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับอันนี้ตลับเก่านะครับนี่ฮะเหลี่ยมคมลบคมไปหมดแล้วนะครับเหลี่ยมลบคมไปหมดแล้วนะครับ ใช้มาแบบสมบุกสมบันเลยนะครับ เปิดไว้เท่ากันครับเปิดไว้เท่ากันนะครับจะขออนุญาตแกะแป๊บนึงนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า นี่ครับผม เนื้อหนึกๆเลยนะครับ เนื้อหนึกๆนุ่มๆแบบนี้ฮะ นี่ครับ อันนี้องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ นี่ครับ พิมพ์ทรงสวยงามนะครับ ด้านข้างมีรอยปีรอยแยกแบบนี้เลยนะฮะ เนื้อหนึกนุ่มเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ พร้อมตลับนะครับ พี่ๆเปิดไว้องค์ละหมื่นห้านะครับ เป็นราคาเปิดเนาะ ราคาก็สามารถลดหย่อนได้นะครับ ตามความพึงพอใจนะครับ ต่อรองกันได้นะครับ มีอยู่สิบเอ็ดองค์นะครับ มีอยู่สิบเอ็ดองค์นะครับ อี พี นี้เลี่ยมเงินสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เลี่ยมเงินสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เหมาได้นะครับ เหมายกชุดได้เลยนะครับ สิบเอ็ดองค์ เปิดองค์ละหมื่นห้า สิบเอ็ดองค์เอา เจ็ดหมื่นพอนะครับ อ่า สิบเอ็ดองค์ เจ็ดหมื่นบาทนะครับ ราคาเล้าใจนะครับ ตลับเงินหนาๆครับ ตลับเงินหนาๆนะครับ พระสวยๆครับ อ่า ราคาเหมานะครับ ราคาเหมา นี่ครับผม อ่า ราคาเหมาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เจ็ดหมื่นบาทนะครับ เจ็ดหมื่นบาท ให้ต่อคำหนึ่งนะครับ <laughs> อ่า นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ ให้กุมารทองเมืองพะเยาด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม ขอบคุณครับ